สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่ารู้กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะชวนเดินทางย้อนเวลากันค่ะ ไปสำรวจเรื่องราวแล้วก็ลำดับเหตุการณ์ของเทพเจ้าในตำนานต่างๆ จากหลายอารยธรรมทั่วโลกเลย โดยอิงจากข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจว่าความเชื่อเกี่ยวกับเทพต่างๆ เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ใครมาก่อนมาหลัง แล้วก็มีเรื่องราวความเป็นมายังไงบ้างนะคะ ข้อมูลชุดนี้ที่ได้มานี่ก็พาเราไปดูหลายที่เหมือนกันนะคะ มีตั้งแต่แนวคิดเรื่องตำนานเปรียบเทียบพวกเส้นเวลาของอารยธรรมโบราณ แล้วก็ลงรายละเอียดไปถึงกลุ่มเทพเจ้าสำคัญสำคัญเลย ไม่ว่าจะเป็นเมโสโปเตเมีย อียิปต์ กรีก โรมัน เคลส์หรือว่าฝั่งเมโสอเมริกา แล้วก็นอร์สด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันดีกว่า ประเด็นหลักที่เราจะโฟกัสกันวันนี้ก็คือ เรื่องลำดับเวลาความเป็นมานะคะ แล้วก็ประวัติของเทพเจ้าในแต่ละยุคว่าปรากฏในบันทึกช่วงไหน มีบทบาทอะไรในความเชื่อนั้นๆ ค่ะ ถ้าจะเริ่มจากจุดที่แบบเก่าแก่ที่สุดจริง ๆ เลยนะคะ ตามบันทึกที่มีเนี่ย ข้อมูลพาเราไปที่ไหนก่อนคะ
ครับถ้าจากข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้ บันทึกตำนานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะครับ มันจะชี้ไปที่ 2 อารยธรรมใหญ่ ๆ ที่รุ่งเรืองในเวลาใกล้เคียงกันมากครับ คือเมโสโปเตเมีย โดยเฉพาะชาวซูเมเรียน อันนี้มีหลักฐานย้อนไปถึงราวๆ 3,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช แล้วก็มีอียิปต์โบราณครับ อันนี้ก็เก่าแก่พอๆกันเลย ประมาณ 3,100 ปีก่อนคริสต์ศักราช ครับทั้งสองที่นี้แหละครับ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการบันทึกเรื่องเทพเจ้า ที่เราพอจะสืบค้นย้อนกลับไปได้ไกลที่สุด
โห เก่าแก่มาก ๆ ทั้งคู่เลยนะคะ 3,000 กว่าปีก่อนคริสต์ศักราช งั้นขอเริ่มที่เมโสโปเตเมียก่อนได้ไหมคะ ในยุคแรก ๆ เลยเนี่ย มีกลุ่มเทพหรือว่าเรื่องราวไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษในแง่ประวัติศาสตร์บ้างคะ
ครับผม ในเมโสโปเตเมียนะครับ ข้อมูลระบุถึงกลุ่มเทพที่สำคัญมาก ๆ เลย คือ Anunnaki ครับ พวกเขาเนี่ยเป็นเทพเจ้าหลักๆ ของทั้งชาวซูเมเรียน แล้วก็ชาวบาบิลอนในยุคต่อมาด้วย เชื่อกันว่าเป็นทายาทของเทพสูงสุดอย่างอานู หรืออันนะครับ ชื่อ Anunnaki เองเนี่ยก็อาจจะแปลได้ว่าผู้มาจากสวรรค์สู่โลก หรือทายาทของอานู ประมาณนั้น บทบาทหลักๆ ของพวกเขาก็คือ เป็นเหมือนผู้ตัดสินชะตา แล้วก็เป็นเทพแห่งโลกมนุษย์ นอกจากกลุ่มเทพแล้วนะครับ ก็ยังมีวรรณกรรมที่เก่าแก่มากๆ แล้วก็มีอิทธิพลสูงมากก็คือมหากาพย์กิลกาเมช เรื่องนี้เนี่ยมีรากฐานมาจากบทกวีของซูเมเรียนหลายชิ้นเลยครับ น่าจะราวๆ 2,100 ปีก่อนคริสตศักราช ก่อนที่จะถูกรวบรวม เรียบเรียงใหม่ให้เป็นฉบับที่สมบูรณ์ขึ้นในยุคบาบิโลน อันนี้น่าจะประมาณศตวรรษที่ 18 ถึง 10 ก่อนคริสตศักราช ที่น่าสนใจมาก ๆ ในมหากาพย์นี้นะครับ คือมันมีส่วนที่เรียกว่าแผ่นจารึกตำนานน้ำท่วมโลก Deluge Tablet ซึ่งเล่าเรื่องน้ำท่วมครั้งใหญ่ แล้วก็มีการสร้างเรือเพื่อเอาชีวิตรอด มันคล้ายกับเรื่องโนอาห์ของฮีบรู แล้วก็เรื่องมนูของฮินดูอย่างน่าทึ่งเลยครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะชี้ให้เห็นถึงแก่นเรื่องหรือ archetype บางอย่างที่มันมีร่วมกันในวัฒนธรรมโบราณนะครับ แล้วก็ยังมีเทพอีกองค์ที่น่าสนใจคือนิงคิชซิดา เป็นเทพแห่งยมโลก การรักษา ที่บางทีก็เชื่อมโยงกับสัญลักษณ์คตังหาพันหรือคาดิวเชียสนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์นี้ภายหลังก็กลายเป็นของเฮอร์เมสในตำนานกรีกด้วยเหมือนกันครับ
โอ้โห ฟังดูซับซ้อนแล้วก็มีรายละเอียดเยอะมาก ๆ เลยนะคะ แสดงว่าตำนานเมโสโปเตเมียนี่มีการพัฒนาเรื่องราวมีตัวละครเทพที่ต่อเนื่องยาวนานมาก แล้วถ้าหันมาทางอียิปต์บ้างล่ะคะ ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันเนี่ย มีเทพองค์ไหนหรือว่าแนวคิดอะไรที่สำคัญเป็นพิเศษที่เราควรจะรู้จักไว้บ้างคะ
ครับ ตำนานอียิปต์ก็มีบันทึกที่เก่าแก่ไม่แพ้กันเลยครับ หลักฐานสำคัญมาก ๆ เลยเนี่ย มาจากคัมภีร์พีระมิด Pyramid Text อันนี้เป็นจารึกที่อยู่ในพีระมิดสมัยราชวงศ์ที่ 5 ที่ 6 นู่นเลยครับ ราวๆ 2,400 ปีก่อนคริสต์ศักราช เนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นพวกบทสวด พิธีกรรมสำหรับฟาโรห์หลังสิ้นพระชนม์นะครับ ก็เลยทำให้เรารู้จักเทพเจ้าองค์สำคัญสำคัญหลายองค์เลย เช่น รา เทพแห่งดวงอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่ โอซิริส เทพแห่งยมโลก แล้วก็ชีวิตหลังความตาย โอซิริสนี่เป็นตัวอย่างที่คลาสสิกมาก ๆ เลยนะครับ ของเทพที่แบบว่าตายแล้วฟื้นคืนชีพได้ ซึ่งมันก็สะท้อนเรื่องวัฏจักรของธรรมชาติ ความหวังในการเกิดใหม่อะไรทำนองนั้น แล้วที่น่าสนใจคือพอมาในยุคหลัง ๆ นะครับ ตอนที่อียิปต์อยู่ใต้อิทธิพลกรีกเนี่ย โอซิริสก็ถูกเอาไปผสมผสานกับเทพกรีกอย่างเดโอนิซัสกับเฮดีสกลายเป็นเทพองค์ใหม่ชื่อเซราพิสขึ้นมาด้วย
อ๋อ มีการผสมผสานกันด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วนอกจากนั้นก็มีเทพีไอซิส ชายาของโอซิริส แล้วก็เทพทอสเทพแห่งความรู้ สติปัญญาอักษรศาสตร์ ทั้งหมดนี้ก็เป็นศูนย์กลางความเชื่อของอียิปต์มาตั้งแต่ยุคโบราณเลยครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ จากยุคบุกเบิกในเมโสโปเตเมียกับอียิปต์ พอเวลาเดินหน้าต่อไป เส้นทางของตำนานเทพเจ้าในข้อมูลที่เรามีนี่ มันชี้ไปทางไหนต่อคะ ดูเหมือนจะเริ่มมีการเดินทางของแนวคิดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ลำดับถัดไปเนี่ยข้อมูลจะพาเราเข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคคลาสสิก Classical Period โดยมีจุดสนใจหลักๆ อยู่ที่กรีกโบราณ ซึ่งเริ่มก่อตัวชัดเจนขึ้นราวๆศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสต์ศักราช ในช่วงเวลานี้นะครับ มันมีปรากฏการณ์ที่สำคัญมากๆเลย ที่เขาเรียกว่ายุคอิทธิพลตะวันออก Orientalizing Age ก็คือประมาณศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสต์ศักราชเหมือนกัน มันเป็นยุคที่กรีกเนี่ยมีการติดต่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันอย่างเข้มข้นมาก กับอารยธรรมในตะวันออกใกล้ อย่างเช่น พวกฟินิเซีย อานาโตเลีย หรือแม้แต่รับอิทธิพลที่ส่งต่อกันมาไกลๆ จากเมโสโปเตเมียเลยครับ
อ๋อ ยุคแห่งการแลกเปลี่ยนนี่เอง น่าสนใจจังค่ะ แสดงว่าต้องมีการหยิบยืม หรืออาจจะผสมผสานความเชื่อเกิดขึ้นแน่ ๆ เลย มีตัวอย่างที่ชัดๆ ในข้อมูลไหมคะ
มีครับ มีตัวอย่างที่ชัดเจนแล้วก็น่าทึ่งมากครับ คือเรื่องการส่งต่อแนวคิดเกี่ยวกับเทพีแห่งความรักและสงคราม ข้อมูลชี้ให้เห็นเส้นทางการเดินทางของเทพีองค์นี้เลยนะครับ คือเริ่มต้นที่อินอันนา ของชาวซูเมเรียน อันนี้น่าจะราวๆ 3,000 ปีก่อนคริสตศักราช อินอันนาเนี่ยเป็นทั้งเทพีความรัก ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็สงครามด้วย
เป็นทั้งรักทั้งรบเลยนะคะ
จากนั้นแนวคิดนี้ก็แพร่ไปทางตะวันตกอีก ไปยังชาวฟินิเซีย กลายเป็นเทพีอาสตาเต อันนี้น่าจะราว 1,200 ปีก่อนคริสต์ศักราช และสุดท้ายครับ อิทธิพลนี้ก็ส่งมาถึงกรีกอย่างชัดเจนเลย ในรูปของเทพีอโฟรไดซิตี้ อันนี้น่าจะราวๆศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสต์ศักราช แต่ที่น่าสนใจคือ ในยุคแรก ๆ เลยนะครับอโฟรไดดีของกรีกเนี่ยก็มีลักษณะของเทพีนักรบอยู่ด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เทพีแห่งความรักความงามอย่างที่เราคุ้นเคยกันในยุคหลัง
อ้าวเหรอคะ เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ๆ ครับ ซึ่งลักษณะเนี้ยมันสะท้อนถึงรากเหง้าที่เชื่อมโยงกลับไปหาอินานา อิชทาได้เลย อันนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของการแพร่กระจายทางวัฒนธรรม หรือที่เรียกว่า cultural diffusion นะครับ คือแนวคิดมันเดินทางจากตะวันออกไปตะวันตก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ชัดเจนมาก แสดงว่าตำนานกรีกที่เราคุ้นเคยกันดี พวกเทพโอลิมเปียนอย่างซูส เฮรา โพไซดอน ที่รุ่งเรืองช่วงประมาณ 1,600 ถึง 146 ปีก่อนคริสตศักราชเนี่ย ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ โดดๆ แต่มีการรับเอาองค์ประกอบจากวัฒนธรรมอื่นเข้ามาผสมผสานด้วย แล้วชาวโรมันที่ตามมาล่ะคะ ข้อมูลบอกว่าพวกเขารับช่วงต่อเรื่องนี้ยังไงคะ
อ๋อสำหรับชาวโรมันนะครับ ช่วงรุ่งเรืองก็ราวๆ 753 ปีก่อนคริสตศักราช ถึง คศ 476 ข้อมูลระบุชัดเจนเลยครับว่า พวกเขาเนี่ยแทบจะรับเอาตำนานเทพเจ้าของกรีกมาทั้งชุดเลยครับ แต่ว่าทำการเปลี่ยนชื่อให้เป็นภาษาละติน
อ๋อ แค่เปลี่ยนชื่อเหรอคะ
ใช่ครับเป็นหลักเลย อย่างซูสก็กลายเป็นจูปิเตอร์ เฮราก็เป็นจูโน โพไซดอนก็เป็นเนปจูน แอรีสเทพสงครามก็เป็นมาร์ส อโฟรไดทีก็เป็นวีนัส อะไรแบบนี้ครับ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าการผสมผสานความเชื่อโดยตรง หรือว่าการรับมาปรับใช้เลยก็ว่าได้ คือบางทีก็เห็นว่าเทพกรีกมีลักษณะคล้ายๆ เทพดั้งเดิมของตัวเอง หรือบางทีก็รับมาทั้งองค์เลย ดังนั้นลำดับเวลาของตำนานโรมันเนี่ยก็จะตามหลังกรีกมา แล้วก็เป็นการสืบทอดธรรมวัฒนธรรมที่ชัดเจนมากๆครับ
อืม ค่ะ ทีนี้มีกรณีที่ต่างออกไปไหมคะ อย่างเช่น ตำนานที่อาจจะมีความเชื่อที่เก่าแก่มากๆมากๆเลย แต่ว่าตัวบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรจริง ๆ กลับมาทีหลังมากๆทำให้การระบุลำดับเวลามันซับซ้อนขึ้นไปอีก
มีครับ มีเลย แล้วก็เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องระวังมาก ๆ เวลาเราศึกษาเรื่องลำดับเวลาพวกนี้นะครับ ข้อมูลชี้ไปที่ตำนานของชาวเคลต์และก็ชาวนอร์สเป็นหลักเลยครับสำหรับชาวเคลต์นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่อาศัยในยุโรปตะวันตกช่วงยุคเหล็กนู่นเลย ราว 500 ปีก่อนคริสตศักราช คศ 400 พวกเขาก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทพเจ้าโบราณอย่างพวกทูอาธาเดดานาน ซึ่งเชื่อว่าเป็นเทพยุคเก่าแก่มากๆ แต่ว่าเรื่องราวเคลต์ที่ดังที่สุดอย่างตำนานกษัตริย์อาเธอร์เนี่ยกลับถูกบันทึกแล้วก็แพร่หลายจริง ๆ จังๆในยุคกลางนู่นเลยครับ ซึ่งมันห่างจากยุครุ่งเรืองของวัฒนธรรมเคลต์ดั้งเดิมเป็นพันปีเลยนะ
โอ้โห ห่างกันนานมาก
ใช่ครับ มันก็เลยทำให้การสืบร่องรอยความเชื่อดั้งเดิมจริง ๆ มันทำได้ยากขึ้นไปอีก
แล้วตำนานนอร์สล่ะคะ ที่มีโอดิน ทอร์ โลกิ ที่เราคุ้นๆกัน เรามักจะนึกถึงยุคไวกิ้ง แต่บันทึกก็มาทีหลังเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และอันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในเรื่องนี้เลยครับ ตำนานนอร์สหรือเจอร์แมนิกที่เราเชื่อมโยงกับยุคไวกิ้ง ก็ราวๆคศ 790 1066 นะครับ แหล่งข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่สำคัญที่สุดที่เรามีอยู่ตอนนี้ คือ Prose Edda อันนี้รวบรวมราวๆคศ 1220 แล้วก็ Poetic Edda อันนี้ก็ราวๆคศ 1270
โอ้โห ศตวรรษที่ 13 เลยนะคะ ไวกิ้งนี่น่าจะก่อนหน้านั้นนานเลย
ใช่ครับ สังเกตว่าเอกสารพวกเนี้ยมันถูกเขียนขึ้นหลายศตวรรษเลยนะครับ หลังจากยุคไวกิ้งมันสิ้นสุดลงไปแล้ว และที่สำคัญมาก ๆ คือ ผู้รวบรวมคนสำคัญอย่าง Snorri Sturluson เนี่ย เขาเป็นนักประวัติศาสตร์ เป็นกวีชาวไอซ์แลนด์ที่เป็นคริสเตียนครับ ข้อมูลเน้นย้ำเลยว่า นี่คือความท้าทายทางระเบียบวิธีวิทยาอย่างมาก เพราะมันมีความเป็นไปได้สูงมากที่เรื่องราวของโอดิน ทอร์ โลกิ หรือเหตุการณ์สำคัญอย่างแร็กนาร็อกเนี่ย มันจะถูกกรองผ่านมุมมองของศาสนาคริสต์ไปแล้ว หรืออาจจะมีการผสมผสานความเชื่อ syncretism เข้าไปโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมันจะต่างจากบันทึกของเมโสโปเตเมีย หรืออียิปต์ที่เขียนขึ้นโดยคนในวัฒนธรรมนั้นๆเอง แล้วก็ใกล้เคียงยุคกับยุคสมัยมากกว่าเยอะเลยครับ ดังนั้นแม้ว่าความเชื่อพวกนี้จะเก่าแก่ แต่บันทึกที่เรามีอยู่เนี่ย มันกลับมาทีหลังมากๆเลยครับ
พอจะเห็นภาพความซับซ้อนของการลำดับเวลามากขึ้นแล้วค่ะ เข้าใจเลยว่าทำไมต้องระวังเรื่องบันทึกกับตัวความเชื่อ งั้นเราขยับไปดูอีกฟากของโลกบ้างนะคะ ทางฝั่งอารยธรรมในเมโสอเมริกา แล้วก็แอนดีส ข้อมูลบอกอะไรเกี่ยวกับลำดับเวลาแล้วก็เทพเจ้าของพวกเขาบ้างคะ
ครับ ข้อมูลได้จัดกลุ่มอารยธรรมมายา แอสเท็ก แล้วก็อินคาเข้าไว้ด้วยกันนะครับ ก็จะครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่ราวๆ 1,200 ปีก่อนคริสตกาลไปจนถึงช่วงก่อนที่ชาวยุโรปจะเข้ามาประมาณคศ 1533 แม้ว่าแต่ละอารยธรรมจะมีช่วงรุ่งเรืองที่ต่างกันไปบ้างนะครับ แต่ก็มีเทพเจ้าแล้วก็แนวคิดที่น่าสนใจ ที่อาจจะร่วมกันหรือส่งอิทธิพลถึงกันอยู่บ้าง เทพองค์สำคัญสำคัญที่ข้อมูลพูดถึงก็คือ Quetzalcoatl หรือเทพเจ้างูขนนก อันนี้สำคัญมากในหมู่ชาวมายาแล้วก็แอสเท็ก แล้วก็มีวิราโคชา เทพผู้สร้างของชาวอินคาครับ นอกจากนี้ก็ยังมีตำนานการสร้างโลก สร้างยุคสมัยที่เรียกว่าตำนาน 5 ดวงอาทิตย์ Legend of the Five Sun ของแอสเท็กที่เล่าว่าโลกเราเนี่ยถูกสร้างแล้วก็ทำลายมาแล้วหลายครั้ง หลายยุค
อ๋อ เหมือนเป็นวัฏจักรของโลกเหรอคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ การจัดลำดับเวลาของตำนานพวกนี้ก็จะอิงตามช่วงรุ่งเรืองของแต่ละอารยธรรม แล้วก็การค้นพบบันทึกเท่าที่เรามีอยู่ ก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากการเข้ามาของชาวยุโรปนะครับ
อืม เข้าใจค่ะ ก่อนที่เราจะไปสรุปเส้นเวลาทั้งหมดนะคะ ข้อมูลยังพูดถึงรากฐานที่อาจจะเก่าแก่ยิ่งกว่าบันทึกใด ๆ เลย ที่มันเชื่อมโยงตำนานยุโรปบางกลุ่มเข้าด้วยกันผ่านทางภาษาใช่ไหมคะ อันนี้น่าสนใจมาก
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้น่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ เพราะมันพาเราไปสู่สมมุติฐานเกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมโปรโตอินโดยูโรเปียนส์ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเหมือนบรรพบุรุษร่วมกันของกลุ่มภาษาอินโดยูโรเปียนส่วนใหญ่ในปัจจุบันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรีก ละติน เยอรมนิก นอร์ส เคลต์สลาฟ หรือแม้แต่อินเดียพวกนี้ครับ ก่อนที่ภาษาและวัฒนธรรมเหล่านี้จะแยกสายกันออกไปเมื่อหลายพันปีมาแล้ว หลักฐานสำคัญมันมาจากภาษาศาสตร์เปรียบเทียบครับ คือนักภาษาศาสตร์เขาสามารถสร้างคำศัพท์ หรือแม้แต่ชื่อเทพเจ้าในภาษา PIE ดั้งเดิมขึ้นมาใหม่ได้ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยนะครับ ก็คือเทพแห่งท้องฟ้าหรือบิดาแห่งสวรรค์ ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เป็นคำว่า Deus Pater
Deus Pater.
ใช่ครับคำนี้แหละครับ เชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของชื่อเทพเจ้าสูงสุดในหลาย ๆ วัฒนธรรมเลย อย่างเช่นซุสพาเตอร์ก็คือซุสของกรีก จูปิเตอร์ของโรมัน อันนี้ก็มาจากเดียสพาเตอร์เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งเดียสปีตาในพระเวทของอินเดียโบราณครับ
โห เชื่อมกันหมดเลย
แต่มันเป็นการสืบทอดทางสายเลือด ผ่านภาษาและวัฒนธรรมโดยตรง หรือที่เรียกว่า genetic linguistic heritage คือมาจากบรรพบุรุษร่วมกันเมื่อนานมากๆมาแล้ว ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป นอกจากนี้นะครับ ยังมีนักวิชาการอย่างจอร์จดูเมซิลที่เสนอสมมติฐานไตรหน้าที่ Trifunctional Hypothesis ที่เชื่อว่าสังคม PIE โบราณเนี่ยมันมีโครงสร้าง 3 หน้าที่หลักๆ คือ 1. อำนาจอธิปไตย พวกนักบวชผู้ปกครอง 2. การทหารพวกนักรบ และ 3. การผลิต พวกเกษตรกรช่างฝีมือ แล้วโครงสร้างสังคมแบบนี้มันสะท้อนอยู่ในกลุ่มเทพเจ้าของวัฒนธรรมลูกหลานด้วย เช่นอาจจะมองเห็นในกลุ่มเทพนอร์ส อย่างโอดิน อำนาจปัญญา ทอ การทหาร เฟร ความอุดมสมบูรณ์การผลิต หรือแม้แต่เทพีกรีก 3 องค์ที่ปาริสต้องตัดสิน คือเฮรา อำนาจราชินี อชินา ปัญญาสงคราม อโฟรไดที ความนักความงาม ก็อาจจะสะท้อน 3 หน้าที่นี้ได้เหมือนกันครับ
โห เป็นการมองย้อนไปถึงรากที่ลึกมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย ลึกกว่าบันทึกอีก ถ้าอย่างนั้นลองสรุปภาพรวมเส้นเวลาคร่าวๆ ตามยุครุ่งเรืองหรือตามการบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดที่เราคุยกันมาทั้งหมดอีกครั้งได้ไหมคะเพื่อจะเห็นภาพชัดขึ้น
ได้ครับ ถ้าเรียงตามลำดับเวลาที่บันทึกเริ่มปรากฏ หรือช่วงที่อารยธรรมนั้นๆ มีอิทธิพลสำคัญสำคัญนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ 1. เมโสโปเตเมีย และอียิปต์ อันนี้เก่าแก่สุดๆ เลย มีบันทึกราว 3,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช 2. กรีก เริ่มมีอารยธรรมที่รุ่งเรือง และก็บันทึกตำนานสำคัญสำคัญอย่างยุคไมซีเนียน ก็ราวๆ 1,600 ปีก่อนคริสต์ศักราช แล้วก็มาเด่นชัดมากๆ ในยุคคลาสสิก ที่เริ่มประมาณศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสต์ศักราช 3. โรมัน อันนี้รับช่วงต่อจากกรีกมา เริ่มต้นอารยธรรมก็ราวๆ 753 ปีก่อนคริสต์ศักราช 4. เคลต์รุ่งเรืองในช่วงยุคเหล็กนะครับ เริ่มราวๆ 500 ปีก่อนคริสต์ศักราช แต่ว่าบันทึกสำคัญสำคัญเนี่ยมาช้ากว่านั้นมาก 5. เมโสอเมริกา มายา แอสเท็ก อินคา กลุ่มนี้มีอารยธรรมเก่าแก่อย่างมายา ก็เริ่มราวๆ 1,200 ปีก่อนคริสต์ศักราช แต่ช่วงรุ่งเรืองและบันทึกบางส่วนเนี่ยเกิดขึ้นภายหลังจนมาถึงก่อนยุคอาณานิคม 6. นอร์ส อันนี้เกี่ยวข้องกับยุคไวกิ้ง ราวคริสตศักราช 790 ถึง 1066 แต่บันทึกหลักฐานสำคัญสำคัญเนี่ยเกิดขึ้นช้ามากๆเลย ในศตวรรษที่ 13 นู่นเลยครับ ลำดับประมาณนี้ก็น่าจะพอช่วยให้เห็นภาพรวมได้ครับว่า ความเชื่อเรื่องราวต่างๆ มันปรากฏขึ้นแล้วก็ถูกบันทึกไว้ในช่วงเวลาไหนบ้างครับ
ค่ะ การเดินทางผ่านเส้นเวลาของตำนานเทพเจ้าวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมีย อียิปต์โบราณมาก ๆ เลย ไปจนถึงเรื่องราวของเทพนอร์ส ที่ถูกบันทึกในยุคหลัง ๆ
ใช่ครับ การทำความเข้าใจลำดับเวลาแบบนี้มันช่วยให้เราเห็นพัฒนาการของความเชื่อ แล้วก็เห็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจมาก ๆ อย่างเช่น ในช่วง Orientalizing Age ที่กรีกรับอิทธิพลตะวันออก และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ มันทำให้เราตระหนักถึงความแตกต่างระหว่าง อายุของความเชื่อ ที่อาจจะเก่าแก่มาก่อนในรูปแบบมุขปาฐะกับอายุของบันทึกที่เราค้นพบ ซึ่งบางทีมันก็ห่างกันเป็นศตวรรษศตวรรษเลย สิ่งเหล่านี้มันให้บริบทที่สำคัญมากครับ ในการตีความเรื่องราวแล้วก็บทบาทของเทพเจ้าเหล่านี้ ที่มันเปลี่ยนแปลง แล้วก็ส่งอิทธิพลต่อกันมาตลอดหลายพันปี
อืม จริงด้วยค่ะ มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ มันชี้ว่าโครงสร้างเรื่องเล่า หรือพวกต้นแบบ archetypes จากตำนานโบราณเหล่านี้ หรือแม้แต่ตัวละครเทพเอง ก็ยังคงถูกนำมาเล่าซ้ำ ปรับเปลี่ยนตีความใหม่ในวัฒนธรรมร่วมสมัยของเราอยู่เรื่อย ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะในหนังสือการ์ตูน หรือภาพยนตร์ การที่เราได้เข้าใจที่มาแล้วก็ลำดับเวลาของเทพและตำนานเหล่านี้มากขึ้นแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้เรามองเรื่องราวเหล่านั้น ที่ปรากฏในปัจจุบันด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไป หรือว่าเข้าใจมันในมิติที่ลึกซึ้งขึ้นได้อย่างไรบ้างคะ อันนี้อาจจะเป็นคำถามให้เราลองกลับไปขบคิดกันต่อดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมยินดีครับ